ตอนแรกที่ชนก็จะเห็นแบบกระดูกสะบ้าเข่าสะบ้า แตกระเบิดสิ่งแรกที่คิดเลยแบบเอาแล้วไงมันจะหายนานไหมมันต้องรีบผ่าไหมเราจะหายทันไหมหน้าที่ของเราคือเราต้องทำตัวเองให้หายทันไปโอลิมปิกแหละมิ้นชอบขี่ม้าใช่ไหมคะมิ้นอยากเป็นทีมชาติแล้วมิ้นก็ถามกับตัวเองว่านั่นคือความสุขของเราไหมในเมื่อนั่นคือความสุขของมิ้นมิ้นต้องทำเองให้ได้ค่ะไม่มีคนจะทำแทนเราได้แต่ว่ามีคนจะช่วยเราได้ มิ้นอาริย์ณัฏฐาชวตานนท์ค่ะ มิ้นเป็นนักกีฬาขี่ม้าทีมชาติไทยนะคะ ชอบม้าตั้งแต่เด็กแล้ว เพราะว่าเริ่มต้นที่คุณพ่อชอบม้า แล้วก็เวลาไปเที่ยวหัวหินวันหยุดครอบครัวนะคะ คุณพ่อก็จะให้ขี่แบบม้าโพนี่ชายหาดหัวหินเนี่ยค่ะ ต่อมาก็มีเพื่อนชักจูงแบบไปดูมาเพราะเพื่อนขี่ก็ไปดูนะคะแล้วก็มีขี่ม้าของคุณพ่อบ้าง แต่พอเริ่มขี่ไปเรื่อยๆ เริ่มขี่เร็วดูอันตราย คุณพ่อก็เลยบอกว่าอยากให้ไปเรียนรู้วิธีขี่ที่ถูกต้องนะคะ ตอนวันไปสมัครก็แจ้งกับสโมสรกับครูผู้ฝึกสอนว่ามาเรียนขี่ม้าเราอยากเป็นทีมชาติ เป้าหมายค่อนข้างชัดเจนตั้งแต่วันแรกที่ไปเลยว่าเรามาเรียนเนี่ยเราไม่ได้มาแค่ฝึกขี่ม้านะแต่ช่วยสอนเราผลักดันเราให้เราติดทีมชาติไทยที เพราะว่าคนอื่นเขาเริ่มมาหลายปีแล้วอย่างเงี้ยเขาขี่กัน1ตัวเราก็ต้องซ้อมมากกว่า 2 3 4 เท่าให้ได้มากที่สุดก็ขี่วันหนึ่งประมาณ 3-4 ตัว ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะ เพราะว่ามินก็เคยชินตั้งแต่แรกๆเลยว่าเราต้องซ้อมหนักจนทุกวันนี้ถ้าวันไหนได้ขี่ม้าตัว 2 ตัวนะเหมือนแบบโอ้วันนั้นแบบ easy day แบบวันๆง่ายๆเลย ตอนนี้แข่งหลักๆเลยเป็น2ประเภทคือประเภท eventing และประเภท dressage ศิลปะบังคับม้าค่ะแต่ว่าติดไปโอลิมปิกแค่ประเภทเดียวคือประเภท eventing ปีที่แล้วมีคนทักมิ้นมาว่าแบบปีนี้เราจะขาหักนะ มิ้นก็แบบเอาแล้วไงขาหักคือมันจะไปหักช่วงไหนถ้าจะหักหลังโอลิมปิกได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยพี่ชายชวนไปเที่ยวแม่ฮ่องสอนไปปลายมีอยู่โค้งนึง เลี้ยวแล้วรถก็เลี้ยวไม่เข้าแล้วแบบแถออกไปเลยแล้วมีรถฝั่งตรงข้ามขับมาเนี่ย รถเสียการควบคุมไปเลยแล้วก็แบบชนประสานงานปึ้งขึ้นรู้สึกว่ามันไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะแล้วก็หันไปมองเข่าตัวเองเห็นเบี้ยว ก็เลยนึกว่าอ๋อแค่สะบ้าหลุดทางประกันก็ติดต่อมาถามสอบถามข้อมูลอยู่ตลอดเนี่ยทำให้เรารู้สึกว่า เขาก็ไม่ได้นิ่งนอนเนาะเรื่องก็ดำเนินอยู่ว่าแบบรถอยู่ไหนรถถูกส่งมากรุงเทพ หลังจากวันที่เกิดเหตุเลยอย่างเงี้ยตอนนี้รถอยู่ที่อู่แล้วนะที่ศูนย์แล้วนะคุณต้องดำเนินการอะไรต่อไปทำอะไรยังไงอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็มีมาแล้วก็มีมาเยี่ยมมาหาที่โรงพยาบาล ไม่ได้บ้าบิ่นแต่ไม่เคยคิดว่าตัวเองอะสักวันหนึ่งจะต้องกระดูกหัก แต่ก็ใช้ชีวิตอย่างระมัดระวังมาโดยตลอด แล้วก็คิดว่าโอ้ถ้าจะหักมันน่าจะหักเกิดจากอุบัติเหตุทางด้านกีฬา ไม่คิดว่าจะเกิดจากการขับรถที่แบบ ขับอยู่แบบ 60-70 นะตอนนั้นคือไม่ได้ขับเร็วอะไรเลยอย่างเงี้ย เสร็จปุ๊บพอเกิดขึ้นอ่ะมันก็แบบโอ้โหค่าใช้จ่ายมันเยอะ ให้มินทำมินคงไม่ทำแต่นี่เป็นคุณป้าคุณพ่อคุณแม่ที่แบบทำไว้ให้โดยเราไม่รู้ตัวเนาะว่าแบบเขาทำไว้ให้อย่างเงี้ยพอถึงวันที่ต้องใช้แบบโอ้มันช่วยได้เยอะเนาะ จริงๆมินว่ามันคล้ายๆกันเนาะอย่างเวลามินขี่ม้าตัวคนเดียวแต่มินอุ่นใจเสมอถ้ามินกลับบ้านไปเจออะไรไม่ดีมามีพ่อแม่เป็นคอย backup เหมือนกับประกันรถเลยค่ะเราอาจจะไม่ไปชนเขาก็ได้เนาะเราอาจจะจอดอยู่เฉยๆอย่างเงี้ยจอดอยู่เฉยๆเขามาชนเราอย่างเงี้ยแบบชนปึ้งอ้าวเอาอีกแล้วไงกดโทรและ call center วิริยะแล้วก็โทรแจ้งเลยแบบไม่ panic ไม่ตกใจอะไรเลยที่เขาเรียกเนาะประสบการณ์ชีวิตอย่างเงี้ยไม่มีใครสอนเราได้บางทีสอนได้ฟังได้แต่ถ้าไม่เจอกับตัวเองอะ มองไม่ออกไม่รู้สึกหรอกว่ามันเป็นยังไง มิ้นเป็นมิ้นทุกวันนี้ได้หลายๆอย่างในชีวิตก็สอนเพราะการขี่ม้าถ้ามิ้นไม่ขี่มิ้นก็คงสอนถ้าอยู่ประเทศไทยมิ้นไม่สอนด้วยเพราะมิ้นอยากจะเอาความรู้ที่ได้มาหลายๆปีที่เราได้ไปเรียนมาจากเมืองนอกอยากจะเอามาแชร์ให้น้องๆรุ่นใหม่เขาก็จะได้พัฒนาตัวเองได้ถึงระดับหนึ่งแล้วค่อยไปเมืองนอกเถอะไม่ต้องไปใช้เวลาอยู่เมืองนอกเยอะๆอยากให้ฝากติดตามให้กำลังใจคอยเชียร์ทีมขี่ม้าของไทยนะคะไม่ว่าประเภทไหนก็ตามก็หวังไว้แล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจมากๆอยากได้มากๆคือเหรียญทองที่ซีเกมเป็นประเภทกีฬาขี่ม้าประเภทไหนก็ได้ชอบทั้ง3ประเภท ถ้าเรามีม้าที่ดีม้าคู่ใจที่ดีเราเข้าใจกันนะไม่ว่ากีฬาขี่ม้าประเภทไหนก็สนุกทั้งนั้น